ครับ สวัสดีครับ ที่นี่ Banna Garage นะครับ อันนี้มี Ohlins เข้านะครับ ช่วงนี้ก็ ป้ายยาบ่อยๆนะครับ พอป้ายเสร็จก็มีคนโดน นะครับ แปลกพวกนี้ก็แปลกดีนะ คือปกติก็ไม่ค่อยอยากใส่หรอก แต่พอเห็นเห็นเพื่อนใส่แล้วก็ก็อยากใส่ตาม <laughs> ไม่ต้องว่าใครคนอื่นผมก็เป็น <laughs> มีให้ใส่ก็ดีแล้วนะครับ เพราะว่า บางคันมันเก่าเกินไม่มีให้ใส่อย่างเนี่ย บี เอ็ม ของผมเนี่ย มันยี่สิบ กว่าปีละ มันไม่มีให้ใส่ <laughs> อยากใส่ก็ไม่มีปัญญาหามานะครับ เข้าเรื่องนะครับ อันนี้เป็นสปริงนะครับ โช้คหน้าครับ เอฟ เอส เค หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ ของ Ducati Scrambler แปดร้อย นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโช้คหลังนะครับ Du ห้าศูนย์ห้า นะครับ เป็นสปริงเหลือง นะครับ วันนี้เคยเคยรีวิวไป หลายรอบนะครับ ก็มาเปิดให้ดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีลูกค้ามาติดตั้งนะครับ ติดตั้งมาแล้วก็ มีของก็ ติดไปเลย บางคน บางคนก็มาจังหวะที่ไม่มีของนะครับ ก็ มาจำติดปลายนวมนิดๆนะครับ ทั้งชุดก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ผมก็มาจำแค่ สองพัน พอให้รู้ว่าเอาแน่ๆ นะครับ ส่วนบางคนมาจังหวะดีนะครับ ก็ ก็ได้ไปเลย ไม่ต้องรอ <laughs> อันนี้ก็เป็น ฝา top cap นะครับ สีดำสองฝานะครับ อันนี้ก็เป็นสปริงนะครับของ Ohlins นะครับ ค่าพิเศษ นะครับ ตรงนี้ก็ มี มีไม่มากนะครับ เพราะว่าสไตล์ Ohlins เนี่ยคือ จะให้ dealer นะครับ ออเดอร์เพื่อที่จะจองสินค้านะครับ แล้วก็ผลิตออกมา พอผลิตออกมาเสร็จปุ๊บก็จะกระจายไปตาม dealer ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คหลังนะครับ Du ห้าศูนย์ห้า นะครับ คู่มือประแจไขใบรับประกันนะครับ สติกเกอร์อยู่ในซองนะครับ อันนี้ก็โฟมกันกระแทกนะครับ เปิดมาก็จะเจอโช้คนะครับ สปริงเหลืองเป็นเอกลักษณ์ของ Ohlins นะครับ ตัวนี้ก็เป็นขา ขาด้านบนนะครับ อันนี้ก็เป็นขาด้านล่างยึดกับ swing arm นะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ติดตั้งนะครับ พร้อมปรับเซตค่า sag นะครับ ตามมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวก็มีลูกค้ามาติดนะครับ เดี๋ยวก็มีลูกค้ามาติด อาจจะวันนี้เลยนะครับ ถ่ายรีวิวไว้ก่อนนะครับ อันนี้รอบเช้านะครับ อากาศดีๆ นะครับ สนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับ มีจำหน่ายทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่น รถทุกยี่ห้อสอบถามได้ ราคาเท่าๆกันกับร้านอื่นๆนะครับ อย่าคาดหวังว่า จะขายถูกนะครับ เพราะว่า Ohlins มีกฎเหล็กอยู่คือห้ามตัดราคานะครับ แล้วการตัดราคาเนี่ยมันจะทำให้ร้าน อยู่ไม่ได้นะครับ เป็นการสร้างสงครามระหว่างร้านนะครับ ซึ่ง ร้านไม่ควรทำและผมก็ไม่เคยทำนะครับ ใครคิดว่าอยากจะได้งานติดตั้งที่ดีมีมาตรฐานก็แวะมานะครับ ส่วนใครเน้นของถูกก็ลองไปวัดดวงเอาหาดูนะครับ เพื่อจะเจอนะครับ แต่ก็ ไม่น่าจะมีนะครับ เพราะว่าเป็นกฎเหล็กที่ Ohlins แจกใบเหลืองใบแดงมาแล้วนะครับ ตัดราคาเยอะๆเขาก็ไม่ส่งของให้ขายนะครับ เพราะว่าคุณทำให้ร้านอื่นขายไม่ได้ นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ รีวิวนะครับ ชุดสปริงและโช้คของ Scrambler นะครับ นี่โช้คอันนี้สปริงหน้า นี่โช้คหลังนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ